อินล็อกอินแล้วนะครับหมดล็อกอินไปเสร็จปุ๊บ สังเกตไหมครับว่าเมาส์ไม่ขยับเลยนะครับนะครับ จนถึงขั้นล็อกเอาท์ก็ไม่ขยับนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม UiPATH นะครับ การทำเวิร์กช็อปนะครับ ขอเรียกเป็นเวิร์กช็อปหนึ่งแล้วกันนะครับ ใช้ชื่อ job นี้ว่า Download Data from Web นะครับ ขั้นตอนมีดังนี้นะครับ ให้เราเปิด acme test dot uipath dot com ขึ้นมานะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าเว็บไซต์นะครับ เสร็จดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด vendor list นะครับ พอกดดาวน์โหลดก็ให้เราเซฟไฟล์ไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา ขั้นตอนเป็นยังไงมาลองติดตามกันเลยครับสำหรับเวิร์กช็อปนี้นะครับ เราจำเป็นต้องเปิดให้ Google Chrome อะครับ ถามเราว่าจะเซฟไฟล์ไปที่ไหนก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ก็ขั้นตอนการตั้งค่าก็มาที่ตรงจุดไข่ปลา สาม จุดนี้นะครับ ให้เราคลิกซ้ายครับ เลือกไปที่ Setting ครับ แล้วให้เราสไลด์ลงมานะครับ ให้เราสไลด์ลงมาข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า Advanced อยู่นะครับ กดคำว่า Advanced ครับ เสร็จตรงหัวข้อคำว่า Download นะครับ ให้เราติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ เดิมทีมันจะเป็นสีดำๆ จะเป็นสีเทาๆนะครับ ให้เราติ๊กตรง Ask where to save นะครับ is file before download นะครับ ให้เป็นให้เหมือนเป็นเป็นปุ่มเปิดเป็นสีฟ้านะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ปิดตรงนี้ไปครับ โอเค พอได้แบบนี้เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ผมขออนุญาต Copy ชื่อเว็บจากตรงนี้ไปนะครับ เปิดมาที่ UiPath ครับ เช่นเคยครับ ผมก็จะเริ่มที่ Main นะครับ แล้วก็ Open Workflow นะครับ ขั้นตอนที่ สอง ผมจะลาก flowchart มานะครับ ลากมาครับ แล้วผมก็จะกด Open Web Browser นะครับ Open Browser นะครับ ลากมาครับ ลากมาแล้วเนี่ยผมก็จะเซตให้มันเป็นโหนดแรกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ชื่อเว็บเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะเลือกมาที่ตรง property ของมาที่ตรง property ของของ activity open browser นี้นะครับ ตรง browser type ผมจะเลือกเป็น Chrome นะครับ ผมจะกด save ครับ ผมจะลองให้มัน ให้มันรันเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เปิดเว็บขึ้นมานะครับ ก่อนอันดับแรกนะครับ โอเค เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะใส่ username นะครับ set set text เข้าไปนะครับ ผมจะคลิกแล้วเลือกไปที่ชุดอีเมลนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งตัวแปรหนึ่งตัวนะครับ ชื่อ user username นะครับ ตั้งตัวแปรไงครับ คลิกขวา create variable หรือ control K นะครับ หรือจะมาตั้งตรง variable ตรงนี้ก็ได้นะครับ มีค่าเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็จะมาใส่ค่าในตรงนี้นะครับ ก็คือ to เอ่อเป็นอีเมลผมเนาะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาผมจะทำอะไรครับ ผมต้องใส่ password ครับ คลิกตรงปุ่มบวกนะครับ เลือก set นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ indicate element นะครับ inside browser นะครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกที่ช่องใส่ password นะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็จะตั้งตัวแปรกด Ctrl K ครับ แล้วผมก็จะใส่ password นะครับ ทีนี้ผมจะเซตค่าไปเลยนะครับ ตรงนี้อันนี้ลืมเซตอันนี้ลืมใส่ double quote แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็ใส่ password เข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ ขั้นตอนต่อไปคลิก login นะครับ ก็เลือก activity คลิกมานะครับ แล้วก็ indicate element เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ปุ่ม login นะครับ นะครับ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ ในการ login browser นะครับ นะครับว่าจะลองกดรันหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ว่ามันทำงานแล้ว โอเค กดใส่ user ใส่ password กด login นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาที่ตรง vendor นะครับ แล้วเราจะมาที่ตรง download vendor list นะครับ vendor แล้วก็ download vendor list นะครับ โอเค ทำไง ผมจะลากตัว sequence มาอันหนึ่งแล้วกันนะครับครับ ผมก็บอกว่าปุ่มนี้คือการ save ไฟล์นะครับ โอเค ในนี้ผมก็จะใส่การ ผมจะ record นะครับ ผมจะ record record เอานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้มันอาจจะคลิกยากนิดนึงนะครับ ผมก็เลยจะใช้ record record นี่คือ record อะไรครับ record เว็บนะครับ โอเค ก็คือ record เว็บก็จะมาแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือว่าให้เราคลิก record นะครับ ให้เราคลิก record นะครับ พอเรา record เสร็จให้เรากด escape นะครับ ก็คลิก record คลิก record เราคลิก record เพื่อจะบันทึกนะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราบันทึกเสร็จปุ๊บ เราก็กด escape นะครับ แล้วก็แล้วก็กดปุ่ม save อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ผมกด record ไปแล้วนะครับ ผมจะกดที่ vendor ครับ รอกด vendor รอนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะเลื่อนมาทางขวา ดาวน์โหลด vendor list แล้วผมก็จะคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็จะกด escape ออกไปนะครับ แล้วผมจะกด save โอเค นี้ ตัว UiPath เขาจะสร้างสคริปต์ให้เรานะครับ แต่ว่าอันนี้มันเยอะเกิน ผมจะลบทิ้งไปหนึ่งอันนะครับจะลบทิ้งไปหนึ่งอันนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะได้ตัว record แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเอามาข้างนอกก็ได้นะครับ นี่เราก็ลบนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมาทำอะไรครับ ขั้นตอนต่อมาผมจะเซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ทำไงครับ เซฟไฟล์ผมก็ตั้งตั้งชื่อไฟล์ก่อนนะครับ ผมตั้งชื่อไฟล์ที่นี่นะครับ ผมจะตั้งชื่อไฟล์ว่าไฟล์ path แล้วนะครับ ไฟล์ path แล้วผมก็จะใส่ default ไปนะครับว่าชื่อ อันนี้เป็นการ เป็นการเรียก directory มานะครับ คือผมจะเซฟตามตามโจทย์เราเนี่ยครับ ตามโจทย์เราคือจะเซฟไฟล์ไปที่โฟลเดอร์ project นะครับ ทีนี้ถ้าผมสมมติว่าผมเปลี่ยนเครื่องหรือผมอะไร ผมก็จะ คือถ้าผมเอาโปรเจกต์นี้ไปวางที่ไหน มันก็จะก็จะไปตามนะครับ ผมก็เลยจะให้มัน get get current current directory มานะครับ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บ ผมก็จะตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ บวกชื่อไฟล์ ใช้ slash เข้าไป ชื่อไฟล์ผมชื่ออะไร ผมก็ใช้ชื่อไฟล์ว่า vendor list นะครับ แล้วก็นามสกุลเป็น xlsx นะครับ เพราะว่าเป็น Excel ธรรมดานะครับ นี่ นี่ vendor list วางเข้าไป ผมให้มันชิดกันหน่อย แล้วผมตามด้วยนามสกุลนะครับ x xlsx นะครับ เรียบร้อยนะครับ มานี้ ตัวแปรเราไปไหนละ อันนี้ลบทิ้งไปไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้โอเค flowchart ถูกแล้วนะครับ โอเค นี้ จะมาดูกันว่าไอ้ที่เราสร้างมาเมื่อกี้มัน มันใช้ได้ไหมนะครับ ตัวแปรก็ ลองไล่มาดูซิ นะครับ ลองไล่มาดูซิไล่มาดูนะครับ ก็เสร็จ ให้มารันก่อนครั้งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ file path ครับ นะครับ ตัวแปร file path นะครับ แล้วก็ลองรันดูหนึ่งครั้ง โอเค เราก็จะได้ file name นะครับ ตรงตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ได้ละ อ่า step ต่อไป step ต่อไปกลับไปที่ อันนี้เรา อันนี้เรากดปุ่มแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็จะ เกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เกิดหน้าต่าง save as ขึ้นมานะครับ พอเกิดหน้าต่าง save as ขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมต้องการที่จะ เอา path ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ตัวแปรชื่อ file path เนี่ยไปวางนะครับ โดยวิธีการที่ผมชอบใช้ก็คือว่า ผมจะ เซตค่าตัวแปรนี้เข้าไปใน clipboard ก่อนนะครับ โดยใช้ activity set to clipboard นะครับ ตรง text นะครับ ตรง text ตรง input text เนี่ยนะครับ ผมจะใส่ file path ครับ file path ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ เข้าไป ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย พอผม assign ค่าตัวแปรเข้าไปใน clipboard แล้วเนี่ย ผมจะสามารถใช้ Ctrl V ได้ การที่เราจะ Ctrl V ได้เราเราเราจะทำอะไรที่ UiPath ครับ เราต้องใช้ activity ชื่อว่า send hotkey เรา double click มา indicate on screen ผมก็จะ indicate on screen ตรงนี้นะครับ นะครับ ใส่ control แล้วก็กดตัว V นะครับ Ctrl V เป็นการวางค่าเข้าไปนะครับ มันได้อย่างที่ผมอยากได้ไหม ผมขอ Copy ข้อมูลตรงนี้นะครับ Copy สอง activity นี้นะครับ ไปสร้าง sequence ใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะได้รันแยกกันได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไม่ต้องกดรันทั้งหมดนะครับ จะรันแยกให้ดูนะครับ อันนี้ชื่อเปลี่ยนชื่อเป็น export แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ชื่อ save นะครับ ครับ จากโจทย์เราเพราะว่า มันจะได้แบ่งแบ่งแยกแยกแยกกันเวลาที่เรากดรันมันจะได้ง่ายนะครับ โอเค เมื่อกี้ผม copy มา สอง อัน วางไว้เลยได้ไหมอ่า โอเค Set to clipboard ก็จะมานะครับ เพราะผมผม copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ vendor ก็จะมา เสร็จปุ๊บ ผมทำอะไรต่อครับ ผมทำ ผมจะกด save ก็ได้นะครับ หรือผมจะกด Control กดไอ้ send key เข้ามาก็ได้นะครับ ก็ถ้าคนเราใช้เราก็จะวางแล้วเราก็จะ enter หรือเราจะกด save ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี้ผมจะกด enter แล้วกันนะครับ ผมก็จะ send key เข้ามาอีกที send hot key ไปที่เดิมเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะกด enter นะครับ เป็นการบอกว่าให้มัน save นะครับโอเคทีนี้มาดูที่ไฟล์โปรเจกต์เราผม refresh หนึ่งครั้งนะครับ refresh หนึ่งครั้ง ไม่มีอะไรนะครับ จะไม่มีไฟล์นะครับ นี้ผมขอเปลี่ยนเป็น node ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มัน run ที่ node นี้ก่อน sequence นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะกด save ครับ โอเค อ่ะ จะใส่ข้อมูลแล้วก็ enter นะครับ ครับ ใส่ข้อมูลแล้วก็ enter นะครับ นะครับ ทีนี้เรามา refresh โปรเจกต์เราดูก็จะมีไฟล์ชื่อ vendor list ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดดูนะครับ เปิดดูก็จะมีข้อมูลนะครับ โอเค ทีนี้จบสวยหรือยัง ยังไม่สวยนะครับ ลากมาต่อตรงนี้ จบสวยหรือยัง ยังไม่สวย ยังไม่สวยเพราะอะไร เรายังไม่ได้ปิดเว็บ เรายังไม่ได้ logout เว็บ แล้วก็ยังไม่ได้ปิดเว็บไซต์นะครับ ผมจะลาก sequence มาอีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อบอกว่า log out and close อันนี้ยังไม่ต่อก็ได้ log out and close นะครับ แบบนี้ครับ คลิกเข้าไป log out ใช้อะไรครับ ใช้คลิกครับ เพราะเราจะจะมากดตรงตุ่มตรงปุ่มตรงนี้นะครับ ตรง log out นะครับ เราใช้คลิกนะครับ คลิก สังเกตไหมครับว่าผมปกติผมจะใช้อยู่ สอง ที่นะครับ เวลาที่ add activity ก็คืออาจจะกดบวกตรงนี้แล้วให้มันขึ้นข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ กดบวกก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หรือผมจะคลิกจาก activity ทางซ้ายก็ได้นะครับ จากแถบ activity นะครับ คลิกเลือกพิมพ์หาแล้วก็คลิก หรือว่าจะค้นหาก็ได้ scroll หาก็ได้นะครับ โอเค ผมก็จะลากมา ลากคลิกมาแล้วก็ indicate on screen นะครับ กด log out ครับ โอเค อันนี้ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น simulate click นะครับ simulate click ก็คือว่าถ้าเราเปิดตรง simulate click อะครับ ถ้าให้มันเป็น true นะครับ ไอ้เมาส์ ไอ้เมาส์ cursor เมาส์ที่เราเห็นที่เป็นรูป รูปลูกศรเนี่ยครับ มันจะ มันจะไม่ตามไปนะครับ มันจะไม่เออทีนี้เวลาที่เราสมมุติว่า robot เรา run อยู่ หรือเราไป run อยู่บนเครื่องอะไรก็ตามนะครับ มันจะไม่ error นะครับ ถ้าเราแบบ login เข้าไปในบอทตัวนั้นๆนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจตอนนี้นะครับ แต่ก็แนะนำให้ใช้ simulate click นะครับ เผื่อเรามีเซิร์ฟเวอร์ในการรันนะครับ แล้วก็คำสั่งต่อไปที่จะใช้ก็คือถ้า log out เสร็จผมจะ close L O S S E close application ผมก็จะเลือกเป็นนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทำอย่างนี้ เวลาที่ close มันจะหา มันจะหาแอปพลิเคชันไม่เจอนะครับ แนะนำว่าให้ลบทิ้งไปครับ ใส่ดอกจันเข้าไป ตรงนี้เหมือนกัน ใส่ดอกจันเข้าไป ให้เหลือไว้แค่ Chrome ครับ นี่ แบบนี้นะครับ title อะไรไม่สนใจครับ เหลือแค่ Chrome นะครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้นะครับ เราก็ลอง เราก็ลองดูนะครับ กด run มันจะปิดไหมดิ โอเค ปิดไหมนะครับ นี่มันก็จะเมื่อกี้มันเห็นไหมครับว่าเมาส์เราไม่ได้ไปไม่ได้เลื่อนนะครับ อันนี้ผมเลื่อนให้ดูนะครับ จะไม่ได้เลื่อน การ close application นี่ก็จะช้านิดนึงนะครับ ช้านิดนึง แต่ถ้าเราถ้าเรามีแค่หน้าเดียวนะครับ เราไม่ได้เปิดอะไรในอื่นหลายหน้า เราก็จะใช้ Alternate เอฟ สี่ ก็ได้นะครับ ก็ send key มาก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ปิดไปแล้วนะครับ โอเค อันนี้จบสวยหรือยัง จบสวยหรือยัง จบสวยหรือยัง ตามขั้นตอนเราหรือยังครับ Login web download vendor list save file project อ้าว ทีนี้เราจะมีปัญหาหนึ่งอย่าง ตามประสบการณ์ของผมแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจะเซฟข้อมูลเข้ามาเนี่ยเขาจะต่อนี้ก่อนนะ ถ้าเราจะเปิดเว็บกด export กด save file แล้วกด log out ตอน save file เนี่ย ตอนนี้เราจะมีปัญหา มีปัญหาไงครับ ชื่อไฟล์มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ชื่อไฟล์มันเป็นชื่อเดียวกัน เพราะงั้นเราจะทำยังไงได้บ้างครับ เราจะเราต้องลบไฟล์นี้ทิ้งก่อน หรือ หรือเราสามารถที่จะไปเช็คว่าตอนที่มันถามว่าไอ้ไฟล์มันซ้ำอ่ะ เราจะกด yes หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะ ผมไม่ได้ใช้ไฟล์นี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีการลบ อ่ะ เช็คมันตั้งแต่แรกเลย จริงๆก็ delete ได้เลยนะครับ จริงๆแล้ว แต่ว่าต้อง delete ไฟล์ใช่ไหม delete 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 ไฟล์ลองดูดิว่าไอ้ delete ไฟล์เนี่ยมันมี มันมี continue error continue error ใช่ไหม ถ้ามันมี continue error แบบนี้ ก็ก็ถ้าไม่ต้องเช็ค ไม่อยากรู้ว่ามีไฟล์อยู่หรือเปล่า ก็ให้มันเช็ค ให้มัน delete ไฟล์ไปเลยนะครับ แบบนี้ ใส่ไฟล์ผ่านเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ ตรง delete เนี่ยครับ เราต้องกด continue on error ไว้ด้วยนะครับ กดหมายถึงไง กดหมายถึงว่าติ๊กตรงนี้ หรือใส่ค่าคำว่า true เข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือกดแล้วนะครับ ผมก็จะ delete delete ไฟล์นั้นทิ้งไปนะครับ นี่ทำไง ก็เริ่มเป็น node ที่ หนึ่ง แล้วก็ node ต่อมานะครับ แบบนี้ โอเค โอเค แบบนี้ครับ เราจะลองลอง delete ดูก่อนไหมลอง delete ดูก่อนลอง delete ดูก่อนแล้วกันนะครับชึบโอเค งี้เราเหลือ vendor list อยู่ เราจะกด run หนึ่งครั้ง มันลบไหม กด อ่า ลบไปแล้วนะครับ ลบไปแล้ว ลบไฟล์ไปแล้ว ทีนี้ เรากดอีกทีสิ มัน error ไหมโอเค มันก็ไม่ error นะครับ เพราะว่าเรากด continue error ไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมา แล้วก็ทีนี้ ถ้าเราเขียนแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็กด run ได้เลยครับ โอเค กด run ปุ๊บมาแล้วนะครับ จะล็อกอิน ล็อกอินแล้วนะครับหมดล็อกอินไปเสร็จปุ๊บ สังเกตไหมครับว่าเมาส์ไม่ขยับเลยนะครับ นะครับ จนถึงขั้น logout ก็ไม่ขยับนะครับ เมาส์ไม่ขยับเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าทุกทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้ทำ use case ไหน ให้แนะนำ use case ไหน เป็นการส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวก็สามารถที่จะแนะนำบอกกล่าวกันได้นะครับ เผื่อถ้ามีโอกาสก็จะได้มาทำคลิปแนะนำการใช้งานให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมครับ สวัสดีครับ